สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้นะครับน้องก็จะมาอ่าพามานะครับเทคนิคการเปลี่ยนกระถางนะครับพี่ๆของที่สวนเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนดิน หรือเปลี่ยนกระถางนะครับเราก็จะใช้อยู่สองวิธีนะครับพี่ๆมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าการยกตุ้ม นะครับพี่ยกตุ้มคืออะไรนะครับพี่ยกตุ้มคือการที่อ่า เอาดิน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาดินอยู่ในกระถางเก่าครับพี่ยกขึ้นมาเลยโดยไม่ให้ดินอ่าโดยไม่ให้ดินแตกนะครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับพี่เดี๋ยวผมจะทำต้นนี้ให้ดูนะครับ นี่ต้นนี้ก็ อ่าเป็นทีเด็ดของผมเลยนะครับเป็นทีเด็ดก็ต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับพี่ไม่ได้ขายนะครับแต่เพราะว่าเป็นเนี่ยเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้ก่อน นี่ ต้นนี้เป็นโซโคทานัมใบฟ้านะครับพี่ปกติแล้วอ่ะใบเขาจะสีเขียวนะครับพี่ใบเขาจะสีเขียวแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรผิวเขาอ่ะผิวเขาอ่ะก็จะเป็นสีขาวชัดมากแล้วก็กิ่งกิ่งค่อนข้างที่จะ อ่าคล้ายๆเพชรกรุงเก่านะครับลักษณะนะครับพี่คล้ายๆเพชรกรุงเก่านะครับผมจะชอบไม้ประมาณอย่างเงี้ยครับพี่ก็ต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับผมก็เตรียมไว้ที่จะเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับส่วน ไม้ลูกเนี้ยไอ้ไม้ต้นเนี้ยนะครับก็ ผมก็มีชื่ออยู่ในชื่อในใจละว่าผมจะตั้งว่าอะไรนะครับพี่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมขออ่า ขอดูไม้อีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าตอนเนี้ยก็คือเขายังเด็กนะครับพี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าอนาคตเนี่ยจะ จะจะแบบไหนนะครับพี่คือถ้าโตคือตอนเนี้ยก็ถือว่าสวยนั่นแหละครับพี่แต่ว่าถ้าเขาโตขึ้นไปเนี่ยเอ่อเผื่อเขาไม่สวยนะครับพี่เผื่อเขาไม่สวยเราก็จะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับพี่แต่ว่าถ้าเขาตอนเนี้ยสวยละถ้าโตขึ้นไปแล้วสวยนะครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับส่วน ถ้าถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยชื่อสายพันธุ์เนี่ยผมคิดไว้ละนะครับพี่คิดไว้ละเพราะว่าต้นนี้ค่อนข้างอ่าอัตลักษณ์ อัตลักษณ์สวยสวยสวยชัดเจนเลยนะครับพี่พี่อ่ะกลับมาถึงการยกตุ้มของเรานะครับพี่นี่ การยกตุ้มของเรานะครับก็คือการดึงดึงขึ้นมาทั้ง ทั้งทั้งเบ้าเลยนะครับพี่ดึงขึ้นมายังไงเนี่ยครับเราจะดึงแบบนี้นะครับนี่ปุ๊บแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะส่วนใหญ่เวลาดึงแบบเนี้ยมันจะหลุด นะครับพี่มันจะหลุดหมายถึงว่ามันจะขึ้นมาแต่ต้น นะครับพี่แล้วก็แถมรากรากเขาเนี่ยจะขาดพี่ๆต้องระวังนะครับพี่วิธีการที่ถูกต้องนะครับพี่เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ กระถางทุกกระถางเนี่ยมันจะมีรูพี่ๆเห็นไหมฮะ กระถางทุกกระถางเนี่ยมันจะมีรู ใช่ไหมครับพอมีรูปุ๊บพี่ๆเอาแบบนี้ฮะคว่ำแบบนี้พี่ๆเอามือเนี่ยเอามือเนี่ยจับลำต้นต้นไม้ไว้ นะครับพี่จับลำต้นต้นไม้ไว้แบบนี้ถ้าพี่ๆจะทำวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือแบบยกตุ้ม นะครับเอาจับต้นไม้ไว้แบบนี้แล้วเราคว่ำเลยฮะเห็นไหมฮะคว่ำเลยแล้วเราก็เอามือเนี่ยแหย่ตรงตรงรูกระถางเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ย ปึ๊บนี่ปึ๊บ แล้วก็ดึงค่อยๆดึงนะครับพี่ค่อยๆดึงนะครับนี่ปึ๊บเห็นไหมฮะ ดินพี่ๆก็จะไม่แตก นะครับดินพี่ๆก็จะไม่แตกพี่ๆก็จะได้เบ้าดินแบบนี้นะครับหลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับพี่เราก็แค่เอามาใส่ดินนะครับเนี่ยฮะใส่กระเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกระถางที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าขนาดใหญ่ขึ้น นะครับพี่ๆก็เนี่ยฮะ นี่ฮะ อันนี้คือแบบแบบยกตุ้มนะครับเป็นวิธีที่หนึ่งผมทำให้ดูก่อนเนี่ย ปึ๊บแบบเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เราก็พยายามกะให้ดีนะครับพี่ๆกะให้ดีว่าเออ เราควรจะ เราควรจะเอาไว้ประมาณไหนนะครับพี่ๆสมมุติว่าปกติแล้วนะครับปกติแล้วผมอ่ะจะชอบเอาเออ เอารากแบบนี้ รากตรงเนี้ยครับรากตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ เราดูหน้าดินตรงนี้หน้าดินตรงเนี้ยให้มันอยู่ให้มันอยู่เสมอกับขอบกระถางตรงนี้มันถึงจะสวยนะครับพี่แบบนี้ นะครับพี่เห็นไหมฮะ ถ้ามันถ้าดินมันเยอะเราก็ออกพยายามมาออกเนี่ยครับเราก็ใส่แบบนี้เห็นไหมฮะนี่ มันก็จะไม่อ่าเสมอกันเสมอกันแบบนี้นะครับพี่ พี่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 ก็วางให้มันได้ตำแหน่งนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมฮะวางได้ตำแหน่งพอพี่พี่วางได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วนะครับพี่พี่นี่เห็นไหมฮะพอได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วพี่พี่ก็แค่เติมดินลงไปนะครับ เนี่ยฮะเติมดินลงไปแบบนี้นะครับพี่พี่ นี่ เนี่ยแต่ว่าพี่ๆควรที่จะถอนหญ้าถอนอะไรให้หมดก่อนนะครับพี่ๆแต่ว่าอันเนี้ยคือน้องน้องเอามาทำให้ดูเป็นอ่าตัวอย่างเฉยๆนะครับพี่ๆเพราะว่าด้วยเวลาที่มันอ่าจำกัดด้วยนะครับพี่ๆเห็นไหม นี่ครับ เนี่ยฮะพวกหญ้าพวกอะไรเราก็พยายามถอนออกนะครับพี่ๆควรที่จะถอนออกก่อนกบดินนะครับพี่ๆแต่ว่าอันนี้เนาะน้องเอามาให้ดูว่าวิธีการเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆเห็นไหมฮะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆเห็นไหมฮะ เนี่ย สำหรับวิธีการยกตุ้มดินเห็นไหมฮะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับอย่างนี้เราก็เอาออกแดดได้เลยแล้วก็รดน้ำถ้าเป็นแบบเนี้ยต้นไม้พี่ๆจะไม่สะดุดนะครับไม่สะดุดหมายความว่าไงใบจะไม่เหลือง นะครับใบจะไม่เหลืองไม่เหี่ยวถ้าเขามีดอกอยู่เขาก็จะมีดอกแบบนั้น ถ้าเขามีฝักอยู่เขาก็จะมีฝักแบบนั้นนะครับแบบนี้วิธีการแบบเนี้ย จะชอบใช้กับอ่าต้นไม้ที่ที่ไม่ได้ต้องการจัดราก นะครับพี่ผมแนะนำแบบนี้วิธีการแบบเนี้ยเราจะเหมาะกับต้นไม้ที่ไม่ต้องการจัดรากเช่นนะครับเช่น สายพันธุ์ฮอลแลนด์ ยักษ์ญี่ปุ่น เอ่ออะไรอะ ตะไม้ตระกูลยักษ์ทั้งหลายที่เป็นหัวอ้วนๆนะครับพี่เราไม่ต้องการจัดรากเราต้องการแค่เปลี่ยนกระถางให้เขาโต นะครับเราแค่เปลี่ยนกระถางให้เขาโตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของเขานะครับถ้าเราไม่จัดรากต้นไม้เนี่ยควรจะใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับพี่เพราะว่าไม้พี่จะไม่สะดุด นะครับพี่ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับส่วนวิธีที่สองเนี่ย เขาเรียกว่า อ่า เปลี่ยนดินแบบล้างรากนะครับเปลี่ยนดินแบบล้างรากเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับโอเค อันนี้ผมขออนุญาตดึงออกก่อนนะครับพี่พี่ดึงออกก่อนเพราะว่าผมทำให้ดูเฉยๆนะครับพี่แต่ว่าต้นเนี้ยอ่าผมอ่ะ ผมโอ้โหแน่น นี่นะครับหลังจากที่เราถอนออกจากกระถางแบบนี้นะครับพี่เราจะได้แบบนี้ใช่ไหมฮะ เราก็พยายามที่จะเอาเราเราพยายามเอาเอาดินออก เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เอาดินออก นะครับ พยายามเอาดินออก ค่อยๆนะครับพี่ค่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวรากเขาจะขาดนะครับพี่ค่อยๆออกเนี่ยนะ เนี่ยค่อยๆค่อยๆนะครับใจเย็นๆนะเนี่ยเวลาผมปลูกเนี่ยเวลาผมปลูกอย่างเห็นไหมฮะเวลาที่ผม บอกพี่ๆไปนะครับเห็นไหมฮะที่ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรที่เวลาผมจัดรากอ่ะผมจะชอบใช้แบบนี้ นะครับใช้แบบนี้ในการอ่า ในการปักประคองรากนะครับพี่ๆนี่แล้วก็ถอนออกให้หมด นี่พยายามเขย่าเขย่าเห็นไหมฮะ เขย่าเขย่าแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่ นี่ โอ้โห ผมให้ดูระบบรากนี่ อันนี้ถอนคือผมให้ดูต้นนี้โอ้โห คะแนนเต็มสิบของต้นนี้พี่ๆให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์มาดูนะครับพี่ดูผิวอ่าดูผิวนี่ขนาดแบบว่ามันเปื้อนนะ มันเปื้อนดินนะครับพี่ดูผิวแบบเนี้ยเขาเรียกว่าผิวหนังช้างนะครับแบบเนี้ยเขาเรียกว่าผิวหนังช้างมันจะเป็นอ่าผิวแบบว่าขาวๆนะครับนี่เป็นผิวขาวๆโอ้โหสวยมากสวยมากต้นนี้แล้วก็ใบสีฟ้าใบฟ้านะครับใบฟ้าที่สำคัญต้นนี้ดอกดกด้วยนะครับดอกดกด้วยต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมบอกตามตรงยังไม่ได้ขายนะครับพี่ยังไม่ได้ขายแล้วก็เออ มีพี่ๆอ่ะ ให้ราคามาแล้วนะครับพี่ สามพัน บาทผมบอกตามตรงนะครับพี่แต่ผมไม่ได้ขายนะหมายถึงว่า สามพัน บาทผมก็ไม่ได้ขายนะพี่นะต้นนี้อ่าผมผมอยากเก็บไว้ดูอนาคตนะครับเผื่อว่าอนาคตต้นนี้อ่าอาจจะได้กลายเป็นแม่พันธุ์นะครับของที่สวนนะครับเพราะว่าลักษณะเนี่ยลักษณะต้นพี่ดู ลักษณะกิ่งนะครับกิ่งยิบนะครับเขาเรียกว่ากิ่งยิบมันจะเป็นกิ่งยิบยิบคล้ายๆกับเพชรกรุงเก่า นะครับพี่แล้วก็ใบลักษณะ ออกสีฟ้านะครับสีฟ้าไม่เท่าไหร่แถมใบด่างด้วยนะพี่นะขอบใบด่างด้วยนะต้นนี้นี่ครับแต่ว่าด่างเป็นบางใบนะพี่นะเห็นไหมฮะโอ้สวย ระบบรากดีผิวดีต้นนี้ถ้าผมให้คะแนนคะแนนเต็มสิบ ผมให้สิบคะแนนณตอนนี้นะครับพี่ส่วนโตไปนะครับ คือถ้าคือถ้าต้นไม้ถ้าเด็กมันสวยอะโตไปมันก็มันก็มันมันมันก็คงจะสวยนะครับพี่มันมันมันเพี้ยนไม่เยอะยกเว้นว่ามันไปเน่ากลางคันนะครับพี่ก็ประมาณนี้อ่ากลับมาต่อที่ที่อย่างนี้ครับ เราพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราจะต้องนำต้นไม้เนี่ยเอาออกไปล้างให้หมดหมายถึงว่าไปล้างดินเนี่ยออกให้หมดเพื่อที่เราจะได้เห็นระบบรากอย่างเต็มที่นะครับพี่เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปนะครับไป นี่นะครับพี่เราก็เอาพอเราถือมาแบบนี้เราก็ล้างไปเลยนะครับนี่ฉีดล้างไปเลยนะครับฉีดล้างแบบนี้ไปเลยนะครับพี่ๆนี่ ล้างให้หมดเลยนะครับพี่ล้างให้ล้างให้สะอาดไปเลยนะครับพี่ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ นี่ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ผมให้ดูหน้าตาของต้นนี้ นี่โอ้โหสวยงามเลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะปล่อยให้เขาแห้งนะครับปล่อยให้เขาแห้งเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการปลูก นะครับพี่ๆก็เดี๋ยวเราไปชมต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จใช่ไหมครับพี่ๆพี่ๆก็นำต้นไม้เนี่ยไปตากนะครับก็ระหว่างที่เราเอาต้นไม้ไปตากเนี่ยก็เราก็มาเตรียมดินไว้นะครับพี่เตรียมดินไว้นะครับอันดับแรกเลยเราก็เตรียมกระถางใช่ไหมครับพี่กระถางเราก็ต้องสำคัญอยู่แล้วเราก็เตรียมไว้นะครับพี่เตรียมไว้เสร็จปุ๊บ ดินเราผสมไว้ให้เรียบร้อยนะครับพี่เนี่ยดินผสมไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็ ทีนี้ ไอเนี่ย กระถางอ่ะพี่ๆเห็นไหมฮะ กระถางเนี่ยพี่ๆสังเกตดูทุกกระถางเนี่ยมันจะมีรูนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆเอาดินแบบเนี้ยใส่เข้าไป นะครับ ถ้าพี่ๆเอาใส่เข้าไปแบบเนี้ย นะครับพี่เวลาพี่ๆรดน้ำเนี่ยเห็นไหมฮะ ดินมันจะออกแบบนี้ เห็นไหมฮะดินมันจะออกแบบนี้ ถ้าดินมันออกอ่ะ แปลว่าเวลาพี่ปลูกไปอ่ะ ต้นไม้มันจะยุบลง นะครับพี่พอยุบลงอ่ะเขาจะเอ่อไม่สวยนะครับพี่ไม่สวยหมายถึงว่าอ่าต้นก็จะเอียงนะครับต้นก็จะเอียงไปด้านไหนด้านหนึ่งเพราะว่าดินมันยุบใช่ไหมฮะแล้วพออ่ามันเอียงมันจะเกิดอะไรขึ้นพอมันเอียงปุ๊บมันก็ส่งผลต่ออ่าระบบรากเรานะครับรากเรา พอมันเอียงปุ๊บรากมันก็จะเอียงไปด้วยกิ่งมันก็จะเอียงไปด้วยฟอร์มมันก็จะเอียงไปด้วยอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยวิธีการแก้นะครับพี่พี่เอาแบบนี้ อันนี้เป็นมะพร้าวมะพร้าวสับนะครับพี่มะพร้าวสับเนี่ยพี่เอารองก้นไว้เนี่ย เอารองก้นไว้แบบนี้ นะครับพี่เห็นไหมฮะเนี่ยเอารองก้นไว้แบบนี้ แล้วก็เติมดินลงไปนะครับพี่เติมดินลงไป เติมลงไปเลยแล้วก็อัดให้แน่น นะอัดให้แน่นนี่ อัดให้แน่น เห็นไหมฮะ เนี่ยทีนี้มาดูเห็นไหมฮะ ไม่มีเห็นไหม ไม่ร่วงละ แบบเนี้ยดินไม่ร่วงละนะครับแถมไอตัวมะพร้าวสับด้านในเนี่ยเวลาที่เราลดน้ำอ่ะคุณสมบัติของมะพร้าวสับเนี่ยเขาจะสามารถอ่าดูดดูดซึมดูดซึมน้ำได้ดีนะครับทีนี้พอดูดซึมน้ำได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ดินเราเนี่ยอ่าชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา นะครับพี่อ่าชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงกับว่าพี่ๆไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะก็ก็รดน้ำปกติแต่ว่ามันก็จะช่วยให้ดินอ่าไม่แห้งมากนะครับพี่มันก็จะช่วยได้ดีขึ้นพี่ๆก็จะได้อ่าจากปกติรดทุกวันพี่ๆก็อาจจะเป็นสองวันรดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในการทดเวลาในเรื่องของพวกนี้ด้วยนะครับแล้วต้นไม้เรามันก็จะอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมบูรณ์นะครับพี่พอดินไม่แห้งต้นไม้มันก็จะสมบูรณ์นะครับพี่ก็เราก็เนี่ยพยายามอัดให้แน่นนะครับพี่อัดดินให้แน่นแบบนี้นะครับพี่ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาต ผมขออนุญาตไปเอาไม้มาก่อนนะครับพี่แป๊บหนึ่งนี่อ่านี่ นี่นะครับ พอเราเตรียมไว้แบบนี้ นะครับพี่ พอเราอ่าต้นไม้เราแห้งแล้วนะครับพอต้นไม้เราแห้งแล้วพี่ๆพยายามอย่างที่ผมบอกตอนผมส่งตอนผมส่งให้พี่ๆเนี่ยผมจะส่งแบบนี้นะครับพี่ผมจะยังไม่ตัดใบไว้ให้เพราะว่าอะไรใบเนี่ยมันจะช่วยป้องกันกิ่งนะครับไม่ให้หัก นะครับพี่อย่างน้อยๆนะครับมันก็จะช่วยบรรเทาได้ในกรณีที่กล่องมันกระแทกกันหรือหรืออ่า กระทบกระทั่งหรือตกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพี่ๆมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่พอพี่ๆเอาไปเนี่ยใบมันจะเหลืองนะครับพี่ๆพี่ๆไม่ต้องตกใจนะครับวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยพี่ๆควรที่จะตัดใบออกก่อนปลูกให้หมดเลยนะครับตัดใบออกให้หมดเลยเนี่ยเอาแบบนี้นี่อย่างนี้ฮะ เนี่ยฮะ พี่ๆตัดออกเลยนะครับพี่ๆเนี่ย เนี่ย ตัดตัดเพื่ออะไรนะครับพี่ๆตัดเพื่อให้เขานะครับตัดเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะครับพี่ตัดเพื่อให้เขาแตกยอดใหม่แล้วไม่ถามว่าไม่ตัดได้ไหมได้ครับพี่แต่ว่าใบของพี่ๆอ่ะใบของต้นไม้ต้นเนี่ย มันก็จะเหลืองแล้วมันก็จะร่วงอยู่ดีนะครับแต่ว่ากว่าที่มันจะเหลืองแล้วก็จะร่วงไปเองอ่ะมันใช้เวลานานนะครับพี่แต่ถ้าพี่ๆตัดให้เขาแบบเนี้ยนะครับพี่มันก็จะช่วยลดเวลาในการที่มันกว่าจะเหลืองกว่าจะร่วงนะครับถ้าถ้าเขาร่วงเองด้วยกระบวนการทางธรรมชาตินะครับพี่มันก็คงจะสักประมาณเอออาทิตย์หนึ่งกว่าจะร่วงหมดแบบนี้ถูกไหมครับพอใบมันร่วงหมดปุ๊บเขาก็จะถึงจะแทงยอดใหม่นะครับหลังจากที่ใบร่วงแล้วประมาณสักเอ่อ อีกสองอาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็ถึงจะแทงยอดใหม่นะครับมันก็เป็นอ่าใช้เวลาประมาณสักสาม สามสี่อาทิตย์ก็ประมาณเดือนหนึ่งถูกไหมครับพี่แต่ทีนี้ถ้าพี่ๆตัดใบแบบเนี้ย นะครับถ้าพี่ๆตัดใบแบบเนี้ย แล้วเอาไปปลูกเลยนะครับมันก็จะช่วยลดเวลาในการที่ใบเหลืองแล้วก็ร่วงลงไปนะครับอย่างน้อยๆมันก็จะลดเวลาไปอาทิตย์หนึ่งแทนที่ต้นไม้เราจะสมบูรณ์ภายในเวลาหนึ่งเดือนนะครับมันก็จะลดเวลาให้พี่ๆลงเหลือสักประมาณอ่ะสองอาทิตย์เนี่ยครับพี่ก็ก็ยังดีนะครับพี่ก็ยังดีแล้วก็จะช่วยป้องกันว่า ถ้าต้นไม้ใบเหลืองครับพี่พอมันหล่นนะครับพอต้นใบไม้มันหล่นเนี่ยมันก็จะไป เขาเรียกว่าอะไรซ้อนกันในในชั้นกิ่งนะครับพอมันร่วงปุ๊บมันก็จะไปติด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 อยู่ในชั้นกิ่งใช่ไหมครับพี่มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ต้นไม้พี่ๆอ่ะเน่าได้นะครับพี่ถ้าพี่ๆไม่ทำการเก็บออกนะครับพี่ๆแต่ถ้าพี่ๆไม่มีเวลาก็ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆแต่ก็ต้องอ่าขยันดูหน่อยนะครับว่าอ่าว่ามันมีมันมีเศษใบไม้ที่มันหล่นอยู่ในซอกนี่ไหมฮะเห็นไหมฮะตามซอกตามอะไรเนี่ยฮะพยายามเอาออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะครับนี่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยซอกอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยพยายามเอามันออกอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะเอาออกให้หมดเลยนะครับพี่ ก็จะประมาณนี้นี่ตัดให้เกลี้ยงเลยนะครับตัดให้เกลี้ยงเลยนี่นะครับพี่ดูโอ้โหผมให้ดูฟอร์มไม้ต้นนี้ นี่นะครับพี่ โอ้สวยมากสวยมากสวยมากนะครับพี่ ก็ ประมาณนี้นะครับพี่หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่ดินเรานะครับ การที่เราจะวางแบบนี้เนี่ย แล้วเราปิดเลยเนี่ย นะครับพี่ มันไม่สวย นะครับพี่เพราะว่าเราจะโชว์รากนะครับพอเราจะโชว์รากแบบนี้ถูกไหมครับพี่วิธีการที่จะทำให้มันสูงขึ้นเนี่ย นะครับพี่ถ้าพี่ๆเติมดินนะครับถ้าพี่ๆเติมดินแบบนี้นะอ่ะผมให้ดู ถ้าพี่ๆเติมดินแบบนี้เนี่ย เนี่ย ดินมันจะลอย แล้วพี่ๆปิดแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ดินมันจะลอยนะครับพี่ พอดินมันลอยปุ๊บเนี่ยพอพี่รดน้ำไปน้ำมันซะเนี่ย รากมันก็จะโผล่ประมาณอย่างนี้ ใช่ไหมครับพี่เนี่ยรากมันจะโผล่ประมาณอย่างนี้ แล้วทีเนี้ย มันจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะทำให้แดดเผารากของพี่ได้ได้ง่ายนะครับวิธีการที่ถูกต้องนะครับพี่ๆวิธีการที่ถูกต้องนะครับพี่ๆต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรปั้นดินขึ้นมานะครับพี่ วิธีการที่ถูกต้องเนี่ยพี่ๆต้องปั้นดินขึ้นมาแบบนี้ นะครับพี่ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย พวกเศษหญ้าอย่างเงี้ยพยายามเก็บออกนะครับพี่เก็บออกนะ เนี่ยพี่ๆต้องปั้นดินขึ้นมาแบบนี้ นะครับพี่ๆเห็นไหมฮะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับแล้วพี่ๆเอาต้นเนี้ยมาวางเนี่ยเห็นไหมฮะ มาวาง นี่อย่างเงี้ย แล้วพวกรากอย่างเงี้ยรากเขาเนี่ยพี่ๆก็พยายามจัดทรงให้เขานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะกางเขาออกนะครับกางเขาออกเห็นไหมฮะ เนี่ย กางเขาออกแบบนี้ นะครับพี่ เนี่ย เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่พยายามวางให้กลางกระถางนะครับพี่ พี่อ่าถ้าพี่ๆอยากรู้ว่าอ่าเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับถ้าพี่ๆอยากรู้ว่าอ่าต้นไม้เนี่ยปลูกอยู่กลางกระถางหรือไม่นะครับพี่ๆมาส่องดูมุมบน พี่ๆจะรู้ทันทีเลยอ่ะมาดูเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ พี่ๆลองส่องดูมุมบนแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ถ้าพี่ๆดูมุมบนแบบนี้พี่ๆจะรู้ได้เลยว่ามันกลางกระถางหรือไม่นะครับพี่ๆถ้าพี่ๆไม่มั่นใจนะครับแบบเนี้ยเห็นไหมฮะมัน balance กันเห็นไหมฮะมัน balance กันก็ถือว่ามันอยู่ในกลางกระถางนะครับพี่โอเค นะครับถ้าเราได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อ ง่ายมากเลยครับพี่นี่ นี่ ถามว่าแบบเนี้ยเราสามารถแต่งรากได้ไหมนะครับพี่ก็คือถ้าพี่ๆอยากแต่งรากพี่ๆแต่งได้เลยนะแบบนี้ ถ้าพี่ๆอยากแต่งรากพี่ๆแต่งได้เลยนะแบบนี้นะครับพี่แต่ผมอ่ะอ่าอย่างนี้ รากผมมองว่ารากขนาดประมาณเนี้ยเขายังเล็กอยู่ นะครับพี่เขายังเล็กอยู่อย่าเพิ่งไปแต่งเลยนะครับพี่อย่าเพิ่งไปแต่งเลยเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนนะครับพี่อ่าเลี้ยงไว้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กลบดินไปนะครับพี่เห็นไหมฮะ กลบดินไปพยายามใช้ดินที่เป็นร่วนๆแบบนี้ นะครับพี่ใช้ดินที่เป็นร่วนๆแบบนี้อย่าอย่าพยายามให้มีเศษอ่ามะพร้าวสับอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ระหว่างตอนกลบดินแบบนี้นะครับพี่เพราะว่าถ้ามีเศษมะพร้าวสับแบบเนี้ย เวลารากเขาเวลารากเขาเลื้อยไปอะครับพี่มันจะแทงแบบนี้เห็นไหมฮะนี่รากเขาจะแทงแบบนี้ มันจะไม่ทะลุนะครับมันจะไม่ทะลุเนี่ยพอรากเขาเลื้อยไปเนี่ยเขาจะแทงแทงติดไอเนี่ย พอมันไม่ทะลุแล้วปุ๊บรากเขาก็หากินไม่ได้มันก็จะทำให้ต้นไม้พี่ๆไม่เจริญเติบโตนะนะพี่นะ นี่แล้วก็พยายามนี่แบบนี้เห็นไหมฮะ นี่แล้วก็กดลงไปกดลงไปแบบนี้ให้แน่นนะครับพี่กดลงไปให้แน่นรากเขาอ่ะก็จะเป็นชี้ลงแบบนี้นะครับพี่นี่เห็นไหมฮะ กดลงไปให้แน่นนี่นะฮะเราก็ปิด นะปิดแบบนี้โอเค เห็นไหมฮะ มันได้แบบนี้เอ้ย มันดูไม่สวยเลยนะครับไม่สวยไม่เป็นไรนะพี่นะไม่สวยไม่เป็นไรเราแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเลี้ยงรากไว้ก่อนนะพี่นะแล้วก็เปิดมาหน่อยนึงก็ได้เนี่ยเห็นไหมฮะแล้วก็เปิดมาหน่อยนึงก็ได้ อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับพี่เราเป็นคนปลูกเนี่ย เราเป็นคนปลูกเองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าระบบรากด้านในเนี่ยเขาจะสวยหรือไม่สวยนะครับพี่นะ เห็นไหมฮะ นี่ แค่นี้เองนะครับพี่พี่แค่นี้เองนะพยายามกดให้แน่นเลยนะครับพี่เห็นไหมฮะ นี่ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่เห็นไหมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่ แบบเนี้ยหลังจากนี้สักประมาณเอ่ออีก อีกสักประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ อีกสักประมาณ ไม่ถึงไม่น่าถึงเพราะว่ากระถางเนี่ยถือว่าเล็กอยู่อีกสักประมาณห้าเดือนนะครับ สี่ห้า เดือนเนี่ยผมก็จะทำการถอนขึ้นมาเพื่อที่จะจัดรากแล้วนะครับพี่เพราะว่าไอ้รากไฟฝอยจำได้ไหมครับรากไฟฝอยที่อยู่ปลายรากนะครับ เขายังตอนเนี้ยเขายังเล็กอยู่อีก ห้าหก เดือนเนี่ยเดี๋ยวใหญ่ละ นะครับพี่เราก็ถึงจะมาจัดรากอีกทีนึงนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเราฝังไว้แบบนี้ก่อนอ่า เรารู้อยู่แล้วแหละว่ารากเราสวยแต่เราอ่ายังไม่จำเป็นต้องโชว์นะครับเรายังไม่จำเป็นต้องโชว์ เลี้ยงไว้ก่อน ยิ่งยิ่งเราปิดรากไว้ได้เยอะเท่าไหร่แปลว่าต้นไม้ของเราอ่ะจะเจริญเติบโตได้มากแค่นั้นนะครับพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ถ้าพี่ๆนะครับอยากเอาออกแดดเลยได้ไหมนะครับแบบเนี้ยได้เลยนะพี่นะเพราะอะไรต้นไม้เขาอ่ะต้นเนี้ยมันใหญ่แล้วนะครับพี่ใหญ่แล้ว แต่ว่าเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของผมเนี่ยผมก็จะเอามะพร้าวสับเนี่ยพี่เนี่ยครับพี่ เอามะพร้าวสับเนี่ยมาปกแบบนี้อีกรอบนึงนะครับพี่เนี่ย มาปกแบบนี้อีกรอบนึงเนี่ย เห็นไหมฮะผมจะเอามาปกแบบนี้ไว้ นี่ก็เหมือนเดิมครับพี่ง่ายๆ เอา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 มาปกแบบนี้ไว้ทำไมหนึ่งเลยนะครับมะพร้าวสับเนี่ยเขาจะช่วยดูดซึมน้ำนะครับพี่เวลาแดดโดนเวลาแดดลงมาเนี่ยนะครับพี่แดดลงมาเนี่ยปุ๊บ หน้าดินอ่ะมันจะไม่แห้งไวนะครับพี่แล้วก็เวลาเราลดน้ำเนี่ยน้ำมันจะซึมเข้าไปในนี้ ใช่ไหมฮะน้ำจะซึมเข้าไปในนี้พอเวลาโดนแดดปุ๊บ แดดอ่ะ ไอเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันก็จะหยดออกจากเนี้ยครับพี่หยดออกจากนี้มันก็จะไหลติ้ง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 ลงดินเรานะครับพี่ลงดินปุ๊บดินมันก็จะมีความชุ่มชื้นตลอดนะครับพี่ก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเทคนิคการปลูกชวนชมง่ายๆนะครับก็มีสองสไตล์ นะครับพี่สองสไตล์ก็ใครชอบแบบไหนนะครับพี่พี่ๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับไม้บางต้นคือคือคือทั้งสองแบบเนี่ย อ่าไม่ใช่ดีหรือไม่ดีนะครับพี่ดีดีทั้งสองแบบนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าต้นไม้ต้นไหนควรที่จะเปลี่ยนแบบไหนนะครับพี่อ่าเช่นต้นนี้นะครับเช่นต้นนี้นะครับต้นนี้ผมอยากให้รากเขาสวยผมจึงถอนขึ้นมาเพื่อที่จะใช้วิธีที่สองในการแต่งรากแบบนี้ นะครับพี่ส่วนอ่าไม้บางต้นนะครับที่เราที่เราไม่อยากให้ไม่อยากให้ไม้สะดุดแบบเนี้ยต้นไม้จะสะดุด สะดุดยังไงแทนที่เขาจะเจริญเติบโตใช่ไหมฮะถ้าเรายกตุ้มดินไปปุ๊บเขาจะเจริญเติบโตได้ทันทีนะครับแต่แบบเนี้ย มัน พอมันถอนมันล้างออกมานะครับเหมือนเขากำลังกินอยู่นะเขากำลังกินอยู่นะพี่นะอยู่ดีๆเราบอกว่าหยุดอย่าเพิ่งกินนะครับ พอเราเอามาปลูกใหม่ปุ๊บ เขาก็จะเริ่มกินใหม่ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า หมายความว่าภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยกว่าไม้จะฟื้น มันก็เสียโอกาสที่เขาจะเจริญเติบโตในในส่วนหนึ่งเดือนนั้นนะครับพี่ส่วนยกตุ้มดินปุ๊บเขากินได้ทันทีแล้วก็เจริญเติบโตทันที แต่นะครับแต่วิธีนั้นก็ต้อง แลกเปลี่ยนมากับการที่เราไม่รู้เลยว่าระบบรากด้านในเนี่ยดีหรือไม่ดี นะครับพี่ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยแล้วก็ใครชอบต้นไม้นะครับทักไลน์มานะครับทักไลน์มาหรือพูดคุยกันอะไรก็ได้นะครับพี่ๆส่วนต้นนี้ ย้ำอีกทีหนึ่งว่ายังไม่ได้ขายนะครับพี่ๆก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบคุณครับ